นี่คือรถสภาพเดิมๆฮะเพิ่งเดินทางเข้ามายังไม่ทันล้างครับ Wildtrak ออโต้ขับ 2 เลขไมล์ 6,000 โลนะครับ Ford Ranger Wildtrak เกียร์ออโต้ขับ 2 2.0 Bi-Turbo ปี 2022 เลขไมล์ 6,000 โล ตัวนี้ป้ายแดงราคาอยู่ที่เกือบ 1,200,000 บาท แต่วันนี้เราขายเพียง 875,000 บาทมาครับ เลขไมล์น้อยๆฮะ ตัวถังโครงสร้างบอดี้เดิมทุกชิ้นครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซล Bi-Turbo ดูครับ รถยังไม่ทันล้างนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีแกะ ไม่มีถอด ไม่มีขยับนะฮะซีลกาวเดิม ตะเข็บเดิม เม็ดอาร์คเดิม ทุกอย่างเดิมหมดทุกชิ้นครับ ตัวนี้ฮะ มาเป็นรุ่นใหม่โฉมปัจจุบันเรียบร้อยฮะ โลโก้ฟอร์ดนะฮะ หน้ากระจังสีดำกล้อง 360 องศา มีเซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ไฟตัวใหม่ LED ทั้งดวงฮะ สปอตไลท์ตัดหมอกเป็น LED หมดแล้วนะครับ ล้อแม็ก R18 เดิมจากโรงงานนะครับยางปี 2022 ระบบดิสเบรกห้ามเบรกได้มาครบทั้ง 4 ล้อนะฮะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED กล้อง 360 องศามีให้ชุดแต่งบันไดข้างนะครับราว rack หลังคา roll bar หลัง มีให้ครบครับ ไปดูที่ภายในฮะ เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าฮะ เบาะ Wildtrak ครับ ตัวนี้ภายในดำพวงมาลัย multi เลขไมล์ 6,000 โลครับ ไปดูที่จอคอนโซลตรงกลางครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 นะฮะ ตัวนี้ปุ่ม push start กระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกพับข้างมีให้ครบครับ มาต่อที่เบาะด้านหลังครับ สภาพใหม่มากครับคันนี้ฮะ น้องๆ ป้ายแดงไม่มีตำหนิภายในสวยๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดครับดูฮะ roll bar หลัง Wildtrak นะฮะตัวนี้ครับ ด้านท้ายครับไฟเบรกดวงที่ 3 มือเปิดสีดำด้านนะครับ เซ็นเซอร์มีให้กล้องมองถอยหลังมีให้ครบไปดูที่ liner ฮะนี่คือรถสภาพเดิมๆฮะเพิ่งเดินทางเข้ามายังไม่ทันล้างครับโครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทุกชิ้นนะครับ Wildtrak ออโต้ขับ 2 เลขไมล์ 6,000 โลนะครับ ราคา 875,000 ยังมีwarranty รับประกันที่ศูนย์ฟอร์ดอยู่เหมือนป้ายแดงแพนด้าสปีดศรีนครินทร์